ท่านเจ้าคณะจังหวัดและรองเจ้าคณะจังหวัด ทั้งสองรูปของจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่าน พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอบางปะกง และท่านพระครูภาวนานุสิทธิ์ เจ้าวาดวัดเขาดินเจ้าคณะตำบลบางบัวซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ การ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นธุดงควัตร ธรรมยาตรา ซึ่งทางอำเภอบางปะกง ได้จัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปี เจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัท ผู้มีความเคารพหนักแน่นในพระศาสนา ทุกๆท่าน ที่มาร่วมให้การสนับสนุนส่งเสริม การปฏิบัติภาวนาจิต ปฏิบัติธุดงควัตรธรรมยาตรา ของ คณะสงฆ์อำเภอบางปะกงทุกๆท่าน ในสถานที่นี้ก็มีท่านนายอำเภอบางปะกงมาเป็นประธาน ถือว่าทุกๆท่านนั้น ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริม ให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ยิ่งยวดยิ่งขึ้น ธุดงควัตรนั้น เป็นวัดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตั้งไว้ เพื่อเป็นการขัดเกลา การปฏิบัติของพระสงฆ์ ให้เกิดความมักน้อย ยินดีในสิ่งที่ มีความจำเป็น ต่อการดำรงชีวิตของพระ คือเป็นอยู่ง่ายๆของพระสงฆ์ที่ จะเดิน รักษาธุดงควัตรนั้น เพราะว่าพระสงฆ์ที่เดินทาง เพื่อปฏิบัติธุดงควัตรนั้น จำเป็นจะต้องมีการสมาทาน ข้อใดข้อหนึ่งในสิบสามข้อด้วยกัน ตั้งแต่ปังสุกุลจี ปังสุกุลจังคะธุดงค์ คือถือผ้าบางสกุลเป็นวัตร จนกระทั่งถึง เนสิสัชชิกันตธุดงค์ คือการเว้นการนอน คือในขณะที่ทำการปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ย หรือปฏิบัติธุดงควัตรเนี่ย พระสงฆ์บางรูปเมื่อท่านสมาทานแล้ว ก็จะไม่มีการนอน คือไม่มีการนอนหลับว่างั้นเถอะ นั่งหลับนั่นอาจมีได้ แต่นอนนั้นท่านท่านยกเว้นเพราะว่าได้สมาทานไปแล้ว ธุดงควัตรแต่ละข้อแต่ละข้อนั้น เป็นข้อที่สนับสนุนส่งเสริม ให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสรักษาพระวินัยโดยเคร่งครัดยิ่งขึ้น เพราะพระวินัยบางข้อนั้นมันเกี่ยวกับธุดงควัตรอยู่ โดยว่าพระวินัยที่เกี่ยวกับธุดงควัตรนี้ จะเป็นอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี ปาจิตตีทุกกฏ ส่วนมากจะเป็นละหุกาบัติ คือเป็นอาบัติเบา จะเกี่ยวข้องกับธุดงควัตร เพราะธุดงควัตรนั้นเป็นธรรมะที่ใช้ในการประพฤติปฏิบัติ แต่ส่วนวินัยนั้น เป็นข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเพื่อให้พระสงฆ์ปฏิบัติตาม ถ้าไม่ปฏิบัติตามเกิดโทษ นะ มีโทษต้องปรับอาบัติเป็นนิสสัคคีบ้าง เป็นปาจิตตีบ้าง เป็นทุกกฏบ้าง แต่ว่าธุดงควัตรนั้นไม่ได้ปรับเป็นอาบัติ เป็นแต่เพียงว่า ทำการให้ให้การประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์เนี่ย มีความเคร่งครัด เข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้น ทำตัวให้สบายๆในการเดินปฏิบัติธรรม ธุดงควัตรในสมัยโบราณนั้น อาตมาภาพยังเด็กๆอยู่ เห็นพระสงฆ์ท่านเดิน เดินธุดงควัตรเนี่ยเดินไปธรรมยาตราเนี่ย บางทีท่านเดินไปเป็นร้อยๆรูป เดินไปพักตามสถานที่ต่างๆ บางแห่งก็ไม่ได้แจ้ง ไม่ได้แจ้งให้สถานที่ได้รับทราบ เพียงแต่ว่าไปพักในสถานที่นั้นที่นั้น เมื่อไปถึงแล้วส่วนมากญาติโยมทั่วๆไปนั้น เขาจะเกิดศรัทธาเลื่อมใส เพราะเห็นว่าพระสงฆ์นั้นได้เข้มงวดกวดขัน ขมักเขม้นในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ยิ่งยวดยิ่งขึ้น เพราะบางข้อนั้นมีข้อจำกัดเอาไว้ ธุดงค์นั้นมีการปฏิบัติอย่างเบา อย่างกลาง และอย่างอุกฤษหมายถือ ถืออย่างอุกฤษเลย อย่างเนสัชชิกะตรงเนี้ย บางองค์ก็สมาทานเหมือนกันแต่ว่า ถืออย่างเบา คือถือการไม่นอน ไม่ ไม่นอนนะ เป็นวัด ถือ ถือเป็น เป็นข้อปฏิบัติโดยตรง แต่บางองค์นั้น บางครั้งมา นั่งหลับก็ได้ คือนั่ง แต่ว่าไม่นอน ไม่นอนแต่นั่งหลับได้ หรือว่าเมื่อมีอาพาธเจ็บไข้เป็นบางส่วน บาง บางสิ่งบางอย่าง ก็สามารถที่จะนอนหยอดตาหยอดอะไรได้ เมื่อเวลาเป็นโรคเป็นอะไรนะ สามารถที่จะนอนได้ แต่องค์ที่ถือโดยเคร่งครัดนั้นเนี่ย ท่านจะไม่ยอมนอน อย่างเช่นพระจักขุบาลเถระเป็นต้น ท่านไม่ยอมนอนตลอดสามเดือน หมายถึงตลอดสามเดือนท่านอธิษฐานและท่านไม่นอนเลย จนกระทั่งตอนแรกตาท่านก็ไม่เป็นอะไร พอท่านนั่งไปนานๆแล้ว เพราะเหตุที่ไม่ได้ไม่ได้หลับไม่ได้อะไรเนี่ย มันทำให้ ดวงตาของท่าน มันเกิดโรคตาขึ้นมา หมอเขาก็ นัดมาขอทำยามาแล้ว แต่ให้ท่านนอนนอนหยอด ให้นอนหยอดตา แต่ท่านก็ไม่ยอม ไม่ยอมนอน เพราะท่านท่านสมาทานไปแล้วท่านไม่ยอมนอน ท่านก็เลย ต้อง อ่าต้องนั่ง นั่งแล้วก็หยอด มัน ยามันก็ไม่เข้าตอนนั้น ไม่ไปแล้วก็ทำให้ตาท่านบอด คือท่านบอดไป วัน วันที่ตาท่านบอดพร้อมกับการบรรลุธรรมนั้นเป็นวันเดียวกัน คือเป็นเวลาเดียวกัน เนี่ยคือถือถืออย่างเคร่งครัดและเป็นอย่างนั้น ทีนี้ธุดงควัตรบางข้อเนี่ยสามารถที่จะถือร่วมกันได้ เช่นบังสุกุลจีวร ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร บางองค์ก็ใช้ผ้าจีวรที่เก็บ ที่เขาห่อผ้าห่อห่อศพห่ออะไรเนี่ย เอามาซักเอามาทำทำเป็นจีวร นั่นถือว่าโดยเคร่งครัด บางองค์ก็ อาจจะ สมาทาน เตจีวริกภังคะ คือถือผ้า ไตรจีวรเป็นวัดด้วย ก็เอาผ้า บังสุกุลนั้นมาทำเป็นจีวรสามผืน คือผ้าสบง ผ้าจีวร ผ้าสังฆติ แล้วก็ถือผ้าไตรสามจีวร นอกจากการถือไตรจีวรอย่างนั้นแล้ว ยังบางองค์นั้นก็ยังถืออย่างอื่นอีก คือเที่ยว คือถือถือเที่ยวการบิณฑบาตเป็นวัตร ถือการเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอก คือ เวลารับบาตรแล้วรับเรื่อยไปไม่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 ออกจาก ออกจากไอ สถานที่ที่จะออกบิณฑบาต นะ บางองค์ก็ฉัน ในบาตรเป็นวัตร อย่างนี้ คือบางข้อเนี่ยสามารถที่จะรวมๆและถือไปพร้อมๆกันเลยได้ นะมันไม่ขัดกัน หรืออยู่โคนต้นไม้เป็นวัดอย่างนี้ รุกขมูลิภังคะ อยู่โคนไม้เป็นวัด อัปโปกาลิกังคะอยู่กลางแจ้ง อะไรเหล่านี้สามารถที่จะอธิษฐานแล้วก็อยู่ได้ และรักษาไปพร้อมๆกันได้ แต่บางข้อนั้นมันเป็นข้อห้ามไม่สามารถที่ จะถือร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนส่งเสริม การปฏิบัติธุดงควัตร ต้องถือว่าเป็นการให้การสนับสนุนส่งเสริม ให้พระสงฆ์นั้นได้มีโอกาส ประพฤติปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัย อย่างเคร่งครัด เข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้น ทำให้พระสงฆ์นั้น ได้ทำตัวให้สบายๆ ในการเดินธุดงค์เนี่ยฝึกให้ได้ทำตัวให้สบาย ถือผ้าไตรจีวรสามผืนก็เอาใช้เฉพาะสามผืนนอกนั้นไม่ใช้ ก็ใช้เฉพาะที่มีอยู่ เพราะฉะนั้น ในสมัยโบราณนี้เขาเรียกพระธุดงค์นะเรียกว่าพระรุกขมูล เรียกว่าพระรุกขมูล อาตมาเป็นเด็กๆเนี่ย เวลาพระท่านปฏิบัติธุดงควัตรมาถึงท่านบอกว่าพระรุกขมูลท่านมาเดินทางมาถึงแล้ว เขาจะประกาศให้ญาติโยมไปร่วมกันถวายน้ำปานะถวาย ภัตตาหารข้าวเพล ก็ เขาเรียกว่าพระรุกขมูล ที่จริงแล้วครับคำว่ารุกขมูลนั้นหมายถึงพระที่อยู่โคนต้นไม้เป็นวัดเฉพาะข้อเดียว แต่ว่า ญาติโยมก็เรียกรวมๆกันว่ารุกขมูล โดยมากพระท่านจะถือผ้า สีแก่นขนุน โดยมากท่านจะย้อมผ้าเป็นสีแก่นขนุนในการที่เดิน เพราะว่าการเดินทางไปปฏิบัติธุดงควัตรเนี่ย มันลำบากมันยุ่งยาก เกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องอะไร แต่ปัจจุบันนี้ยังดีว่าเราไปที่หมู่บ้านไหนหมู่บ้านไหนเรารู้ว่าที่ไหนที่ไหนมีบ้าง แต่ก่อนนี้ก็ใช้เดินเดินลัดป่าลัดทุ่งไปนะ เดินไปเลย เพราะยังไม่รู้ว่าน้ำข้างหน้านั้นจะมีหรือไม่มี ยังไม่รู้ว่าจะได้อาบหรือไม่ได้อาบ ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรผ้าซักผ้าซักอะไรมั่ง เพราะฉะนั้นจึงถือผ้าที่ย้อมด้วยแก่นขนุนสีดำๆ เพื่อสะดวกในการ ในการใช้ไม่ต้องซักมากอะไรมากเนี่ยนะ ก็จะถือปฏิบัติอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การที่คณะสงฆ์วัด อำเภอบางปะกงทุกๆองค์ทุกๆรูป มีท่านพระครู ภาวนานุสิทธิ์มาเป็นประธานในการจัดโครงการ ธุดงควัตรปฏิบัติธรรมยาตรา ของอำเภอขึ้นมาและจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาถึงมา ก็ถือว่าเป็นการรักษาจารีตประเพณี ของบูรพาจารย์ของเราที่ได้ ได้ถือปฏิบัติสืบต่อมาตั้งแต่โบราณกาล และการ ปฏิบัติธุดงควัตรที่ทางอำเภอบางปะกงได้จัดขึ้นในโอกาสนี้ ก็เป็นการจัดเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก็คือว่า ทุกๆท่านทุกๆคนนั้นได้ตั้งใจ คือเราตั้งใจทำด้วยความเป็นจริง ตั้งใจทำด้วยความจริงใจในการที่จะ ต้องการให้ทั้งสองพระองค์เนี่ยได้รับบุญกุศลที่ทุกๆท่านทุกๆองค์ได้ร่วมกันกระทำในโอกาสนี้ ทั้งสองพระองค์ก็จะได้ ทรง อนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ทุกๆท่านได้ร่วมทำในโอกาสนี้ และได้เสวยทิพยสุขทิพยสมบัติ เสวยสุขสำราญในสัมปรายภพสืบต่อไป ส่วนกุศลผลบุญที่แท้จริงนั้น ก็คือญาติโยมทุกๆคนเป็นผู้ได้โดยตรงนั่นเอง บุญที่เราถวาย พระพันปีหลวงหรือพระบรมชนากาธิเบศรก็คืออนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญเนี่ยเราทำไปแล้ว เราเอาถวายให้กับพระองค์ท่าน ส่วนบุญจริงๆนั้นคือบุญที่สำเร็จกับตัวของเราเองทุกคน สุดท้ายก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และพลานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระประธาน ในอุโบสถวัดเขาดิน ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธโสภร ซึ่งเป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราและของประเทศไทยของเรา พร้อมทั้งอำนาจกุศลเจตนาที่ทุกๆท่านได้ทำ เพื่อน้อมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่ทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก็ขอจงรวมเป็นพลวปัจจัย ช่วยดลบันดาลประทานพรให้พระเถรานุเถระทุกๆองค์ทุกๆรูป ขอทุกๆองค์ทุกๆรูปจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสมบัติทุกประการ สำหรับญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านทุกๆคน ผู้ให้การสนับสนุน ก็ขอเจริญพรทุกๆท่านทุกๆคน ขอทุกๆท่านทุกๆคนจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยไร้อุปัตวันตรายต่างๆ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสมบัติ มีชีวิตสุขสงบร่มเย็น อยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกๆท่านทุกๆคน เมื่อปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ นั้นเป็นพรอันเป็นมงคลสำหรับพระภิกษุสามเณรรวมถึงญาติโยม ที่จะได้ร่วมเดินธุดงค์